<laughs> ลี้อยู่ในถ้ำพันเด้ออย่าออกมาเด้อ อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมานะครับพาลูกพาเมียเจ้าเข้าไปลี้ในถ้ำเด้อ เนาะ <laughs> เป็นตาย้านเป็นตาย้านเออเจ้าบ่เคยเห็นดอกว่าปืนน่ะเคยเห็นบ่ <laughs> ไงล่ะมนุษย์ถ้ำลาว เป็นไงเป็นไง คุยโวจะมาถล่มไทยจะมายึดอิสานภายในสามชั่วโมง เป็นยังไง พวกสูเป็นยังไงสมน้ำหน้าหัวสูบ่ทหารสูอะ <laughs> แค่ชนกลุ่มน้อยติดอาวุธ พวกสูยังเสียชีวิตขนาดนั้น <laughs> พวกสูยังเสียฐาน คุยโวจะมายึดอิสานจะมายึดประเทศไทย ผู้ขี่กูนี่ เออ ไปไปไปพวกมึงอะ ไปรบไปรบ ไปซอยทหารพวกมึงปุ่นเออออกกระคำนะครับไปซอยทหารมึง เด้อ นะครับ ทุกคนครับ จากกรณีที่ ทหารสปป นะครับ คือ ซุ่มโจมตีอ่าไม่ใช่ถูกซุ่มโจมตีถูกบุกยึดฐานเออ ถูกบุก ถูกบุกยึดฐาน นะครับทางภาคเหนือของประเทศลาวตามข่าวเนาะ นะครับผม เขาก็เห็นอยู่แล้วว่า ศักยภาพ ทางการทหาร นะครับของบ้านพวกเจ้าเป็นจังใด นะครับผมรองเท้าจะใส่ยังไม่มีตามคลิปนะครับผม ข้าวปลาอาหาร นะครับขาดแคลนรบกันแค่สามมือ <laughs> เริ่มระดมระดมทุนแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขุดก่อยขุดมันกินถึงภูถึงผานั่นเป็นยังหาหน่อไม้กินให้เป็นยังพวกเจ้าอ่ะ เออเราคุยสิมายึดไทย เราคุยสิมายึดอีสาน นะครับเอาตัวเองให้รอดก่อนนะนะครับเอาปากท้องตัวเองให้มันรอดก่อนเนาะ นะครับผมเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงทหารให้มันอิ่มมันเต็มซะก่อน นะครับผมก่อนก่อนสิมาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกำลังพลให้มันอิ่มซะก่อน นะครับบ่ได้มาทับถมเด้ นะครับผมบ่ได้มาทับถมทางกองทัพทางสปปนะครับผมแต่ว่า มาสี่หัวไอ้พวก อ่าปากดีทั้งหลายพวกมนุษย์ทำปากดีทั้งหลายนะ นะครับมาสี่หัวมันเนี่ยออกไปแม่สู้ไปจับอาวุธแม่ นะครับป้องกันประเทศสู้แม่ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมพยายามอ่า ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปประเภทนี้มาโดนแล้ว นะครับผมผมพยายามสิอ่า บอกอยากให้มันมี เรื่องบาดหมางใจกันหลายนะครับผมก็เลยบ่อยากค่อยเฮ็ดคลิปดราม่าละ นะครับพอดราม่าแล้วมันก็สิบาดหมางใจกันไปบาดหมางใจกันมานะครับเฮ็ดให้ประชาชน นะครับสองฝั่งประเทศเฮา นะครับมองหน้ากันบ่ได้นะครับ สาเหตุจาก เพียงแค่กลุ่มคน เล็กๆกลุ่มหนึ่ง นะครับผมเฮ็ดให้ประชาชนคนอ่าสองฝั่งฟาก นะครับ มีความรู้สึกบ่ดีต่อกันเป็นจังซั่นเนาะนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผม มนุษย์ถ้ำไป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  นะครับปากดีนักใช่ไหม นะครับไปจับอาวุธนะครับปกป้องประเทศพวกคุณสินะครับหรือว่าเจ้าอยู่ไกลโพด <laughs> เจ้าไม่ได้รับความเดือดร้อนดอกเนาะนะครับเจ้าอยู่ไกลเจ้าอยู่ห่างหรือว่าเจ้ามุดเขาทำไปแล้ว เออ มนุษย์ถ้ำ มุดเขาทำไปแล้วเจ้าอ่ะ หางจุดตูดแล้วเนาะโอ้ย มนุษย์ถ้ำเอ้ย <laughs> หลีกอยู่ได้ทำพลังเด้ออย่าออกมาเด้อ อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมานะครับพาลูกพาเมียเจ้าเขาไปรีได้ทำเด้อ เนาะ <laughs> เป็นตาย่านเป็นตาย่านเออเจ้าบ่เคยเห็นหรอกว่าปืนน่ะเคยเห็นบ่เฮ้ย คือที่เคยเห็นแต่หนังกระติกกันหรอวะเอาสำเนียงทุกคนครับวันนี้นะครับมาอ่าเว้าฮอดมนุษย์ถ้ำมือถือดอกเนาะนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมเด้อนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ